ผ่าพื้นดวงเนื้อคู่ของไบร์ทกันหน่อยไหม คือจริงๆแล้วเขาคงมีแฟนอยู่แล้วใช่ไหมแต่ก็ผ่าพื้นดวงเนื้อคู่ไปเถอะเผื่อถ้าเกิดสำหรับคนอยาก ship นะครับก็ได้ไป ship กันได้ให้มีความสุขกันไปเลยนะโอเคครับวันนี้โค้ชนัทจะมาผ่าพื้นดวงเนื้อคู่นะฮะของไบร์ทวชิรวิชญ์นะครับ เราจะดูกันแบบเต็มๆนะฮะให้เห็นกันครบทุกมิติไปเลยถ้าพร้อมแล้วนะรบกวนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะที่สำคัญใครอยากจะผ่าพื้นดวงเนื้อคู่เหมือนที่ผมทำให้ไบร์ท Line @royal number มาให้ผมเลยนะเดี๋ยวผมผ่าให้นะครับผมโอเคทำคลิปแบบนี้ให้คุณเลยอ่ะถ้าอยากดูเป็นคลิปนะจัดการให้ถ้าอยากโทรคุยไลน์มาก่อนเลย โอเคครับวันนี้นะฮะเรามาดูในพื้นฐานของไบรท์นะครับไบรท์นะฮะเราดูกันแล้วนะฮะว่าเกิดวันที่ 27 ธันวาคมปีพ.ศ. 2540 ซึ่งวันนั้นเป็นวันเสาร์ เสาร์ที่ 27 นี้นะครับในพื้นฐานของไบรท์นะฮะในดวงที่เป็นพื้นฐานของความรักและดวงเนื้อคู่ของไบรท์เนี่ย มันสะท้อนมาเลยว่าสิ่งสำคัญเลยคือในพื้นฐานที่ผมไม่เห็นเวลาเกิดนะแต่เห็นเท่านี้ก็รู้เลยว่า สำคัญเลยครับไบรท์ต้องการนะฮะคือธาตุหนึ่งที่มันทำให้ตัวเองนั้นส่งเสริมกับตัวเองได้ค่อนข้างดีและก็แข็งแรงเลยนะผมให้ไบรท์ส่งเสริมธาตุทองครับดังนั้นหาแฟนที่เป็นคนธาตุทองด้วยจะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยในพื้นฐานที่เป็นเนื้อคู่ที่เป็นคนธาตุทองเนี่ยมันบอกมาเลยครับว่าสิ่งสำคัญของไบรท์คิดอะไรออกมามีคนส่งเสริมมาสนับสนุนเพราะแล้วที่สำคัญเลยคือต้องประคับประคองกัน คอยตบอ่ะคอยตบให้แบบเข้าที่อ่ะเนี่ย ถึงจะเอาไบรท์อยู่จะเป็นแบบนี้ด้วยจริงๆนะไม่ใช่แบบวันหลับหูหลับตาส่งกันไปอย่างนั้นก็ไม่อย่างนั้นก็จะเรียกว่ายิ่งเหนื่อยเข้าไปใหญ่ พื้นฐานของไบรท์เลยต้องเป็นแบบนี้หาคนธาตุทองเข้ามาส่งเสริมครับโดยเฉพาะใครเป็นคนธาตุทองนะและยิ่งโดยที่เป็นแบบพวกธาตุทองใหญ่นะโอ้โห energy นี่ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยเอาเป็นต่างพลังกันดียิ่งดีนะครับโอเคนะยิ่งส่งเสริมเข้าไปดีแล้วมีความโดดเด่นเลยนะต่อมาเรามาดูในมุมนี้ ดูในมุมที่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบเป็นเรื่องของการเจอเนื้อคู่ในลักษณะของคนธาตุทองเนี่ยมันเป็นแบบไหนยังไงอันดับแรกเลยต้องเป็นคนประเภทพวกห้าวมั่นใจตัวเองสูง ทำอะไรออก action มีลูกล่อลูกชนดีมีความแบบแพรวๆมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้โคตรเก่งดังนั้นคนที่เป็นลักษณะนี้คือจะเป็นคนอันดับแรกเลยคือหน้าตานะจะดูแพงตลอดเวลา คนแบบนี้หน้าตาที่ดูแพงตลอดเวลาดูแบบมีออร่าตลอดเวลาอาจจะเป็นคนติดดินก็ได้แต่หน้าตาทำไมดูมีมูลค่าจังวะคนแบบนั้นแหละครับนะเขาเรียกว่าคนมีของแบบธาตุทองด้วยยิ่งพราวและยิ่งส่งเสริมเข้าไปใหญ่เลย พื้นฐานของไบร์ทน่าเจอคนแบบนี้จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะโอเคทีนี้มาในพื้นฐานของการที่เป็นเจอกันเจอเนื้อคู่นะครับของไบร์ทถ้าเจอเนื้อคู่ที่เป็นผู้ชายนะครับจะเจอในปีพ.ศ.อะไร นะฮะด้วยความที่เป็นคนธาตุน้ำเล็กนะ เจอนะครับเนื้อคู่นะฮะที่เป็นผู้ชายเราจะเจอเนื้อคู่ในปีพ.ศ.
เจอในปีพศ 2561 ครับและเจออีกทีหนึ่งก็เจอในปีพศ 2571 ครับผมเนี่ยคือพื้นฐานของไบร์ทที่เจอเนื้อคู่ แล้วถ้าเกิดไบร์ทเจอเนื้อคู่จะเจออีกทีหนึ่งจะเจอเมื่อไหร่ เจออีกทีหนึ่งแต่จะเป็นเรียกว่าเป็นพวกคู่กรรมนะครับก็คือจะเจออันนี้ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะเจอในปีพศ 2566 ครับจะเจอที่เป็นคู่กรรมนะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงล่ะ เจอเนื้อคู่ที่เป็นผู้หญิงนะฮะจะเจอเนื้อคู่ในปีพศ 2569 นั่นเองนะครับนี่คือพื้นฐานที่เขาจะเจอเนื้อคู่นะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเจอเนื้อคู่ในปีพศ 2569 เนี่ยโอเคโอกาสที่เจอเนื้อคู่จะเป็นแบบนี้นะ ปีพศ 2569 ครับเจอเนื้อคู่ที่เป็นผู้หญิงหรือเจอผู้หญิงตั้งแต่ปีพศ 2559 แล้วด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเกิดเอาจริงเลยด้วยความใกล้เคียงของไบร์ทจะเจอเนื้อคู่เอาจริงๆเลยนะ เจอเมื่อไหร่ ผมมั่นใจเลยครับในตัวไบร์ทนะครับด้วยความที่ผมเป็นคนปีเถาะนะก็คือจะเจอในปีเถาะเลยครับในปีพศ 2566 มีโอกาสเจอ แล้วก็เจออีกทีหนึ่งก็เจอในปีพศ 2561 ครับ อันนี้ได้ทั้งหญิงทั้งชายเลยนะโอเคมาถึงตรงนี้นะฮะเราได้เห็นกันทั้งหมดแล้วทีนี้มาดูในรูปแบบของเนื้อคู่ของไบร์ทนะว่าถ้าเจอเนื้อคู่กันจริงๆแล้วอ่ะจะเจอด้วยลักษณะแบบไหน ลักษณะอันดับแรกเลยคือ เจอจากการตอนที่ทำงานร่วมกันนะครับและเป็นคนที่ว่าเรียกว่าโดดเด่นและมีความสามารถหลากหลายนะครับผมสำคัญเลยต่อเนื่องมาคือเป็นคนที่รักไบร์ทมากแล้วก็เข้าใจในมุมของไบร์ททุกอย่างเลยนะครับ สำคัญเลยแต่ว่า อดทนอดกลั้นครับเพราะจะมีเรื่องชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีจะเกิดขึ้นกับตัวไบร์ทอยู่ตลอดเวลาเพราะนี่ครับไพ่ที่เปิดขึ้นมาคือเป็น Beyond Religion ไม่ได้เหมือนที่คิดไว้ตลอดเวลาเลยนี่คือพื้นฐานของไบร์ทนะครับว่าความรักยังไงก็ตามแต่จะมีปัญหาส่งเสริมกับทางด้านเรื่องของการกระตุ้นปัญหาในอนาคตได้ก็นั้นระมัดระวังกันหน่อยนะโอเคมาถึงตรงนี้นะครับรบกวนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ได้ดูกับไบร์ทแบบเต็มๆเลยนะยังไงแล้วขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ที่สำคัญนะครับอยากใครอยากดูพื้นฐานและพื้นดวงของคุณนะ LINE @ แล้วก็ number มานะครับด้านล่างเลยนะผมยินดีดูให้และผ่าพื้นดวงให้กันแบบนี้แหละครับโอเคที่เป็นพื้นดวงเนื้อคู่เราทำแบบนี้ให้เลยนะเราจะดูให้ว่าคุณจะแก้ปัญหายังไงคุณจะเจอแบบไหนและจะได้จัดการตอบโจทย์กับชีวิตยังไงได้บ้างนะครับใครอยากจะให้ผมทำคลิปของใครนะฮะคอมเมนต์มาด้านล่างให้เลยยินดีทำให้เลยจ้ะวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ